เพื่อนๆยายแอ็ดมา มาเจอเห็ดไอเนี่ย เห็ดผึ้งไอเนี่ย เห็ดผึ้งตับเต่าเด้อเพื่อนๆเนี่ย เลย ยายแอ็ดมาเห็ดเจอเห็ดอัน เนี่ยหนังไก่ เนี่ยเพื่อนๆเห็ดหนังไก่เด้อ นี่มองนี่เพื่อนๆเป็นฝูงเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยกำลังขึ้นเลยเพื่อนๆกำลังขึ้นงามเลยเห็ดหนังไก่ นี่ กำลังน้อยๆเพื่อนๆนี่ กำลังน้อยหลายหลายเพื่อนๆ เห็ดหนังไก่จ้ะ เห็นปะ มันมีมันก็ต้องมีเนาะเพื่อนๆ เนี่ยเห็ดผึ้ง โอ้ อย่าบตัดขาดอก เข่าก็ซ้ำ เอาไปตัดอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่า มันมาคำ ต้องเก็บคำเนาะเพื่อนๆเนาะ มาข้าวเดียว มาข้าวเดียวจ้ะ ก็เลย บ่อยากอยู่ดน เนี่ยมันแก่เพื่อนๆเนี่ย เขาเตะทีม ฝนมันบ่ตกไหมเพื่อนๆเนี่ย ฝนมันบ่ตก ก็เลย เนี่ย นี่ กำลังนอนไล่ๆ เนี่ย เนี่ย เน่า โอ้ เน่า โอ้ เนี่ยเพื่อนๆเห็ดเกาะ หลายๆ ถ้ามันเอาฝน ถ้ามันเอา เห็ดมันขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย มันจะขึ้นยังไง เนี่ย นี่ ทิ้ง ถ้ามันเอาเห็ดมันสิขึ้นเพื่อนๆ หลายๆ เนี่ย อีเห็ดอันนี้ โอ้ย มันเอา บ่เอา เอาแต่ดอกงามงาม งามบ่ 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 โอ้ยบ่งาม บ่งาม สีอะไรกันเด้อ ขามันนี่ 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 อ้าวมันจะตก ขามัน บ่เอา เห็ดเผิงหลายหลายเลยเพื่อนๆ เธอพอเอา เห็ดดอกนี้งามงาม ดอกนี้กำลังงามเลย นี่ดอกนี้ เพื่อนๆต้องตาดีๆเลยเพื่อนๆแต่ว่าอย่าสเก็บไว้ก่อน แต่ว่าได้ค่ะ เห็ดดำจ้ะ นี่ไหม มันสิพูนจะโปจะเปะ เนี่ย มันสิ เนี่ย โอ้ย เนี่ย ไอ้ตัวดอกงามๆเลย เนี่ย เดี๋ยวจะปอกไปตัดขาอยู่บ้าน เนี่ยเพื่อนๆมันจะพูนจะโปะจะเปะเนาะ ต้องตาดีๆเลย ตาดีๆเลย ตาพอดีมัน เป็นยังไงเนาะตา โอ้ มันพูนจะโปะจะเปะก็จัง บ้านเฮาหาเคียวไหม จะย้ายมาทำหรอกเลย มัน ต้องได้หรอกเพื่อนๆบ้าง อืม มันขึ้นอยู่จังสีนี่เอง เดี๋ยว อันนี้เฮ็ดจังสีแสบ ไปตัดขาอยู่บ้านด้วย ตัดขาอยู่บ้านด้วยเพื่อนๆ มันจะเกิดเกิดเกิดจุ่มกันนี่แหละ หลายอยู่เต็มถุงอยู่ไหม เห็ดเพื่อนๆ เห็ดมาหาเห็ดเด้อ เอ็ดมันต้องเห็ดเห็ดอันนี้ไหม เอ็ดมันต้องเห็ดอัน ดำ เพื่อน เอ็ดมันต้องเห็ดดำ เอ็ดมันต้องเห็ดอันนี้ เห็ด เห็ดไข่ ตรงนี้เท่าแล้ว เท่าแล้ว โอ้ อ๋อ คือแปลนแล้ว เท่าแล้ว เท่าแล้วเท่าแล้ว เท่าแล้วเราก็ไม่เอา ก็จะหา ป่าลึกๆเนาะ ก็หาแบบนี้แหละ เออ ตามลำน้ำ ลำน้ำ โอ้ ไปยังลึกๆ ก็ มาไปตรงนี้เลย ใกล้ๆถนนนี่ เออ คือ อยู่ใกล้ๆไม่มีนะ บางทีไม่อยู่ใกล้ๆก็มี เกิดใน ต้นสนนี่ น่าจะเกิดอยู่แถวๆนี้ก็ได้ นี่ก็เกิดอย่างนี้ สิ อุ้ยหลาย เหงื่อออก มันเห็ดผสมไหมเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวสิไปล้างเอาไว้ในตู้เย็น เห็ดเผิ่งมันสิแก่จ้ะเพื่อนๆ พอแต่เห็ดอัน เห็ดดำ เอาแก่แล้ว เนี่ยหลายหลาย เอาดอก ดอกพวกนี้ ดอกมันงามดี นี่ เห็ดผสมจ้ะ ได้อยู่จ้ะ ได้หลายอยู่ มันบ่เห็นดอก มันสิเหยียบเห็ด เอ้า มันสิเหยียบเห็ด สิเหยียบเห็ดเพื่อนๆเห็ดหลายหลายมันเหยียบแย่ไอ้เหยียบเห็ด โอ้ ปลาอันนี้ไหม โอ้ยมีแต่เห็ดอันนี้ เพื่อนๆนั่น เห็ดดำไหม ดอกเบลอเบล่าเลยเพื่อน ขาใหญ่ๆเพื่อน หลายๆเพื่อนๆ เพีย เพีย โอ้ย ขาใหญ่ใช่ปะ เพีย อ่ะจะเอาไปเหมือนเนี่ยมันก็เต็มถุงพอดีตัวขามันใหญ่โพดไหม นี่นะ เอา เอา มันเถ่าหรือบ่เนี่ยเพื่อน เห็ดขาวไหม อุ้ยมันใหญ่โพด ดอกใหญ่ๆก็บ่เอา นี่ดอกง่ายๆนะ ขาใหญ่ๆ มันแสบบ่ล่ะวะ มันบ่แสบนะ นี่อันนี้ก็แสบนี่ อันนี้ อันนี้ก็แสบ อ่ะบ่แสบอันนี้ อันนี้บ่แสบหรอก นี่ก็อยู่เลาะๆแหละๆมื้อนี้ วันนี้ข่อยบ่ไปไกล หาหาหาเห็ด ร่วม หาเห็ดอัน ดำเพื่อนๆหลายโพด เห็ดมันอยู่ในขอนงามงามเพื่อนๆโอ้ย งามนะ เห็ดขอน ป่าอันนี้มีแต่เห็ดร่วม ปีหน้าต้องมาเร็วๆ มันหลายแต่เห็ดอันนี้ เพื่อนๆเห็ดดำ เห็ดดำนี่แหละแซ่บ เอาไป ทำหัวมัน มีอันใดก็เอาอันนั้น ว่าแม่นปลาเห็ดผึ่ง ปลาเห็ดดำเพื่อนๆอย่าได้แต่เห็ดดำ มันว่าแม่นปลาเห็ดผึ่ง ปลาเห็ดดำ อันนี้แบบนี้ยายแอบบ่เอา นี่แหละ ยายแอบอยาก เว้ย อยากได้เห็ดตับเต่าเนี่ย เห็ดแบบนี้แซ่บ เพื่อนๆ เนี่ย แบบแบบเนี้ยแซ่บ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยแซ่บเพื่อนๆ นี่ ที่ยายอยากได้ ยายหานักหนาเนี่ย ว่าไงมันเน่า ไงโผดมันเน่าเนี่ย เห็ดผึ่งเสียแซ่บเพื่อนๆนี่แหละ นี่เลย แซ่บแซ่บ พอแต่เห็ดดำ เห็ดผึ่ง เนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆแบบเนี้ยมันสิแซ่บ อืม บ่รู้จัก บ่รู้จักมันกะ จัก เห็ดหยังเอาเพื่อนๆเห็ดอีหยังเลยบอกยายแอดเนี่ยนะ เห็ดไก่บ่ เห็ดหนังไก่บ่ บ่ แม่นเห็ดหนังไก่บ่ นี่ไหม มันจะเป็นโกนๆเพื่อนๆได้ได้ เห็นบ่ อุ้ยปากกาเอาเด้อค่ะ พูดเต็มไปหมดเลย เห็นบ่ นี่ ได้ได้ พัดเห็ดไหมเพื่อนๆ เห็ดดำเด้อ นี่เห็ดดำ เอาแบบว่า ผัดใส่มุนเส้นนะ หามาแล้วก็มาผัดกินได้เด้อเนี่ยเพื่อนๆ เข้าป่าบ่ถึงอันสิบ สิบนาทีแม่เพื่อนๆ พ่อใหญ่บอกพอแล้ว ก็เลยเอาแค่นี้ เพิ่นบอกพอแล้วเพิ่นว่า บ่อิ่มไปซื้อกินเพิ่นว่า โอ้พ่อใหญ่อันนี้ก็ได้ บ่อิ่มไปซื้อกินเพิ่นว่า ผัดใส่มุนเส้นเด้อเพื่อนๆ ผัดบ่ได้ใส่หยังเด้อเพิ่นได้เห็ดจ้ะเห็ดกับมุนเส้นแม่เพื่อนๆใส่ต้นหอมไปแล้วเด้อ อืม มาเด้อเดี๋ยวแซ่บ ไปแยกนี่ เดี๋ยวผัดแล้วเดี๋ยวสิเบิ่งมาเฮ็ดให้เบิ่งเองเด้อเพื่อนๆจ้า ผัดเห็ดจ้ะเห็ดดำจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เห็ดถ่านเนาะแล้วก็เห็ดผึ้งตับ ก็เอิ้นเห็ดผึ้งตับอีหยังก็ตับง่วงหรือตับควาย <laughs> ที่มันขาโอ่งๆนะเพิ่นเอาแย่ไปได้มาสองสามดอกจ้ะ มันก็พอได้กินอยู่จ้ะไปคราวเดียวจ้ะ เดี๋ยวยายผัดแล้วเดี๋ยวมาให้เบิ่งอีกเที่ยนึงจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ผัดแล้วก็หน้าตามันเป็นจะเป็นยังไง เนาะ แย่ว่ามันหากินง่ายกว่าบ้านเฮาเด้ บ่ได้ไปโดนเลยได้เพื่อนๆนะเนี่ยสิบกว่านาทีจ้ะ มันกำลังขึ้นหลายหลายเห็ดอันนี้ไหมมันกำลังอูปูดอีปีดอยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่บ่กินยายก็ ก็เลยเอามาเท่านี้เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นนะ ปล่อยเพิ่นบ่กินนะเดี๋ยวแม่ยายจะมาตักใส่ถ้วย ใส่จานให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งอีกเที่ยนึงเด้อค่ะแซ่บเด้อเพิ่นเพิ่นนี่ เห็นไหม มันตักใส่จานแล้วก็ล่ะ แต่ยายบ่ได้กินโชว์จ้ะ ยายบ่ได้กินโชว์เดี๋ยวยายจะไปนั่งกิน แซ่บๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ล่ะหน้าตาเห็ดของยายแอดมื้อนี้ ไปยังบ่ทันยายกะว่าสิเก็บจากชั่วโมงนึง พอแล้วพอแล้วเพิ่นว่า สิขับรถไปมื้อหลังค่อยมาใหม่เพิ่นว่ามันค่ำแล้วยายไปสี่โมงกว่าแล้วจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยค่ำ ก็เลยว่าเออ เอาเท่านี้ก็เท่านี้เนาะ ก็เลย บ่อยากอันนั้นเพิ่นหลายก็เลย มาจังเลย เนาะเพื่อนๆค่อยมาเบิ่งเด้อนะตาเห็ดแก่ มันจะเพื่อนๆฮ้อนๆเลย เห็ด เห็ดรวมจ้ะมีเห็ดอัน อันนี้น้ำเด้อเพื่อนๆเนี่ย เห็ดเหลืองเนี่ยเห็ดตับไก่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็ดตับไก่ ยายได้มาสิบสิบกว่าดอกเนี่ย แซ่บๆอืม อืม เก็บจากป่าแล้วก็ มากินเลยเด้อเพื่อนๆเนี่ย เก็บจากป่าแล้วก็มากินเลยเด้อเนี่ย แซ่บๆ แซ่บๆก็ยายแอ็ดเด้อเพื่อนๆเนี่ย สดๆเลยเด้อเนี่ย บ่ได้นอน <laughs> บ่ได้นอนคืน สดๆเลยเนี่ยมันกำลังขึ้นไหมเพื่อนๆขึ้นหลายหลายมันกำลังออกมาจากแบบว่าจากจากจากดินไหม มันอยู่กับต้นไม้อันใบไม้ไหม หลายคักถ้าผู้ใดชอบกินเนาะเห็ดเห็ดดำก็คือเห็ด เห็ดถ่านบ้านเฮานี่แหละ เห็ดถ่านบ้านเฮานี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็มียายแอ็ดเก็บให้เบิ่งอยู่ อันใดที่ยายแอ็ดบ่ฮู้ยายแอ็ดสิบ่กินจ้ะ อันใดที่ยายแอ็ดบ่ฮู้ยายแอ็ดสิบ่กิน อันนี้ยายแอ็ดเคยสัมผัสมายายแอ็ดเคยกินอยู่เมืองไทยเนาะเคยสัมผัสมา จ้ะ ยายอยู่กรุงเทพยายแอ็ดเคยกิน เขาเอาไปขายเนาะเขาเก็บมาขายนะเพื่อนๆ เพราะว่า แซ่บๆ <laughs> มันแซ่บอีหลีจ้ะเพื่อนๆมาแซ่บๆกับยายแอ็ดเด้อ บายบายกับเก็บเห็ดละกะ มากินผัดเห็ดใส่วุ้นเส้นกับยายแอ็ดเด้อค่ะ นี่หน้าตา นี่ เห็นบ่แซ่บๆแซ่บๆเด้อเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บายบายด้วยจ้าบายบาย บายบายจ้ะ